สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคลาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภครับ วันนี้มาแนะนำเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับ นั่นคือรุ่นชนะจนพันล้านนะครับ แต่รุ่นนี้เสียดายที่ผมหารายการละเอียดการจัดสร้างไม่เจอนะครับ แต่เหรียญเป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย มาแกะสดๆเลยนะ เอาโอ้โหองค์นี้หนักๆหนักแต่จะเป็นเนื้อเงิน มาเดี๋ยวแกะดูสัก4องค์5องค์เลยนะครับ รุ่นเนี้ยเดี๋ยวแบ่ง FC รุ่นละ100นะครับ ใครสนใจว่าเปิดออกมาแล้วเหรียญสวยก็ F ได้เลยรุ่นละ100 บาทนะครับ ที่ M สายบุญหรือใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้โพสต์นะครับ ติดต่อมาได้ มีแบ่งให้นิดหน่อยครับ กับรุ่นชนะจนพันล้าน แกะสดๆเลยนะครับ เอารุ่นละ100 บาทพอ <laughs> มาดูกันครับว่าเหรียญจะสวยหรือเปล่า ถึงไม่มีเหรียญตัวอย่างเลยครับ มาเดี๋ยวแกะดูพร้อมๆกัน เหรียญแรกครับ รุ่นแรกเป็นสีอะไร สีอะไรสีโอ้โหสีอะไรเนี่ย สีอะไรขาวไหมโอ้โห เฮ้ยเล่นแล้ว เฮ้ยไม่ธรรมดา โอ้โห เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาจีวร พื้นดำขอบดำครับ ข้างบนเขียนว่าชนะจนพันล้าน ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโม นี่กึ่งเขียวๆเนาะดูนะ เป็นเขียวเข้มหรือเปล่าครับเนี่ย เห็นไหม เหมือนสีเขียวเข้มเลยเนาะเหมือนเขียวเข้มเลยนะครับ โอ้โห ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยปี2565นะครับ โอ้โหตอกเลขโค้ด36เลขต่อโค้ดอื่นมีไหม ต่อโค้ดอื่นเห็นไหมเห็น100 ปีนะครับนี่วัดห้วยด้วนโอ้โห เป็นยันประจำตัวหลวงปู่ด้วยไม่ธรรมดารุ่นละ100 บาทมาดูเลย ผมแกะดูให้4-5รุ่นแบ่งปัน FC รุ่นละ100พอนะครับ อันนี้ขนาดกว้างอยู่ที่3เซนนะครับ ยาวอยู่ที่ ประมาณ 3.8 เซนนะครับ 3.8 กว้าง ประมาณ 2.9 3 เซน 2.9 เซนนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะชัดนะครับ ด้านหน้าก็เป็นเนี่ย โอ้กึ่งเขียวกึ่งดำมาดูอีกสัก 2-3 เหรียญ ตรงกลางแล้วกันผมชอบเฮงตรงกลาง <laughs> มาโอ้โห ซีนแบบแน่นเลยนะครับ มาแกะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าจะมีซาตินทั้งลังหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ซาตินทั้งลังนี่โอ้โหราคานี้สบาย100 เดียวแบ่ง มาเป็นสี อุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงลงยาเต็มด้วยเอาแล้วไงโอ้โห เหรียญนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินครับ อัปปาก้าซาตินครับลงยาจีวร พื้นม่วงขอบม่วงครับกับชนะจนพันล้านด้านหลังต่อโค้ดไปโอ้โห ผมได้เลข5ตัวเดียวเล่นแล้วไง เล่นแล้วไงสร้างน้อยหรือเปล่าผมได้เลข5ตัวเดียวครับผมได้เลข5ตัวเดียวโอ้โหเอาแล้วไงสวยด้วย โอ้โหงานซาติน มาแกะอีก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 ผมชอบตรงกลางนะตรงกลางมีเฮบ่อยๆมา แกะอีกครับแกะอีกสัก 2-3 เหรียญ มาอยากมีเหรียญตัวอย่างเพราะว่างานซาตินทั้งหลังหรือเปล่าเนี่ยมารุ่นนี้ขาวไม่ขาวถ้าขาวเป็นเนื้อเงินทำไง ถ้าขาวเป็นโอ้ทองทิพย์แล้วโอ้โห โอ้โหมีเนื้อทองทิพย์ด้วยนะ นี่ครับเป็นชุบทองนะครับ โอ้โหหมายเลข507นะครับประมาณนี้แหละรุ่นนี้เนาะใครเช่าหาก็เช่าหาบูชาได้กับรุ่นชนะจนพันล้านนะครับชนะจนพันล้านจริงๆครับโอ้โห โอ้ผมได้หมายเลข5ด้วยนะครับชนะจนพันล้านนะครับใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้เลยนะครับอันนี้แบ่งปัน FC รุ่นละ100แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภสวัสดีครับ